มีคนที่อยากจะใช้พาราไวท์แล้วมีข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยผมอยากจะลองใช้พาราไวท์เนี่ยถามมาเถอะว่ามันมีคนใช้กันอยู่เยอะหรือเปล่าพาราไวท์เนี่ยใช้แล้วเขาเป็นยังไงกันบ้างใช้แล้วประทับใจใช้แล้วดีหรือเปล่าวันนี้ผมจะให้ดูอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่น่าจะยืนยันได้อยู่ประมาณหนึ่งครับว่าคนที่ใช้พาราไวท์เนี่ยมีอยู่จำนวนเยอะมากแล้วก็ใช้ซ้ำต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะครับข้างหลังผมเนี่ยครับที่เป็นกล่องเนี่ยนะครับเป็นลังเนี่ยคือ พัสดุก็คือตัวกล่อง ที่ผมสั่งผลิตขึ้นมานะครับล็อตเนี้ยจำนวน สองพัน กว่าใบนะครับ จำนวน สองพัน กว่าใบที่เป็นกล่องที่ผมเอามาแพ็คพาราไวท์ขนาดหนึ่งลิตรเท่านั้นนะครับแค่ขนาดหนึ่งลิตรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใส่ได้แค่ลิตรเดียวนะครับ ไม่รวมถึงการที่จะแพ็คแบบสองลิตรสามลิตรหรือยกลังหรือว่าขนาดทดลองที่ผมใช้กล่องมินิของเคอรี่เนี่ยนะครับ ล็อตครั้งล่าสุดที่สั่งมาก็คือ หนึ่งพัน ห้าร้อย ใบใช้เวลาส่งใช้กล่องตัวนั้นอยู่ประมาณหกหรือเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับในการที่ ใส่พาราไวท์ส่งให้กับผู้ใช้ทั้งหลายนะครับจะเห็นได้ว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบสำหรับหนึ่งลิตรเท่านั้นนะครับก็หมด นะครับ แล้วที่เป็นสองลิตรล่ะที่เป็นยกลังล่ะที่เป็นขนาดทดลองที่เป็นครึ่งลิตรล่ะนะครับที่ใช้กล่องไซส์อื่นนะครับก็มีจำนวนมากและที่สำคัญผมไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวที่ขายพาราไวท์มันจึงเป็นตัวยืนยันได้นะครับว่ามีคนใช้พาราไวท์อยู่เยอะมาก แล้วก็ถ้าเขาไม่มีการใช้ซ้ำผมจะไปหาลูกค้าที่ไหนมาตลอดเวลาละครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีคนที่ใช้ซ้ำแล้วก็โทรมาสั่งซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเป็นตัวที่บ่งชี้ได้ว่าการใช้พาราไวท์แล้วเนี่ยมันได้ผลดีและก็มีคนใช้อยู่เยอะ ใครที่คิดว่าไม่อยากเป็นคนเดียวที่ใช้ไม่อยากเป็น คนกลุ่มแรกๆที่ใช้คุณไม่ใช่กลุ่มแรกแล้วครับคุณไม่ใช่คนแรกที่ใช้แล้วครับตอนนี้เขาใช้กันเยอะมากทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศแล้วครับ ถ้าคิดอยากจะใช้ก็เอาไปทดลองครับดูซิว่ามันตรงกับปัญหาที่เราเจอในสวนเราไหมตรงกับปัญหาของยางที่เราเจออยู่หรือเปล่านะครับถ้ายางเรามันเจอปัญหาแบบเนี้ยแล้วมันแก้ได้ด้วยพาราไวท์มันก็โอเคแหละครับมันอาจจะมีบ้างครับที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่สามารถแก้หรือตอบโจทย์ได้ด้วยพาราไวท์อันนั้นมันก็มีนะครับไม่มีผลิตภัณฑ์ใดในโลกหรอกครับที่แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องที่เหมาะสมกับทุกอย่างปุ๋ยทุกชนิดปุ๋ยทุกสูตรไม่ได้เหมาะสมกับพืชทุกอย่าง แล้วก็ดินทุกส่วนนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องลองครับว่าพาราไวท์เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับสำหรับคนใช้แล้วก็นี่คือสิ่งยืนยันอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ผมขายได้ ผมสามารถสร้างยอดขายพาราไวท์ได้ใครที่สนใจอยากจะ เอาพาราไวท์ไปทำเพื่อสร้างเป็นรายได้เสริม สร้างเป็นรายได้หลัก สร้างเป็นอาชีพที่นอกเหนือจากรายได้จากการกรีดยางแล้วอยากจะเป็นคนขายพาราไวท์อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เข้ามาพูดคุยกันครับ ผมก็จะมาช่วยแนะนำนะครับว่า จะทำยังไงได้นะครับสำหรับตัวแทนเดิมเดี๋ยวมาเริ่มกันในกลุ่มนะครับว่า ผมมีวิธีการยังไงทำให้เราขายพาราไวท์ได้ มีวิธีการยังไงจะสร้างรายได้จากการจำหน่ายพาราไวท์ ใครที่สนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาครับ จะเริ่มยังไง จะขายพาราไวท์ยังไง ขายยังไงให้ขายได้ ทำยังไงให้มีกำไรหลักพัน ทำยังไงให้มีกำไรหลักหมื่นต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน ใครสนใจทักทายกันเข้ามาครับ ขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ